สบายดีทุกคนมืน่อนี้ขอเสิมาเห็ดขัวมีแบบเล่าๆหรือว่าขัวเสิ้นก๋วยเตี๋ยวนี่ขอจะไปเซ่เ,เซ่เศษเฟอือขวอยก่อนนะนะน้่ผมขอจะต้มเพื่อลวกเสษเฟอือบ่ให้ยมันนั่นบ่เพื่อว่าบ่ให้มันแข็งเกินไปนะลวกก็จะลวกบดุนอขอขอเอาเส้นลงแล้วขอจะเอาขึ้นโลนะบ่ให้ยเสนเฟอือเห่าอ่อนหรือว่าเล้วเกินไปนะ ก็จะมาล้างน้ำออกน่อยนึงล้างน้ำยินนะน่ะดีหลังงากนั้นะเขาจะมาใส่น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันอูลิวนี่แหละเนาะอยู่นี่เขาจะใส่ในนี้เพื่อบ่อยสินมันแข็งหรือว่ามันติดกันนั่นแหละเวลาขวมันจะบ่แข็งนะนี่ก็คือการเจียวน้ำตาลของข่อยขั้นตอนตัวนี้ก็เป็นว่าข้าใส่ไฟอ่อนด้วยเพื่อบ่อยน้ำตาลเห้มันไหมนะใส่ไฟแห้งมันก็จะไหมไวก่อนก็จะใส่น้ำอยู่ประมาณเครึ่องจอกนี่ ก๋ยเทลงไปเพื่อบ่อยน้ำตามันแข็งแหละรสชาติของข่อยก็จะใส่แบบสไตล์แบบคั่ขวข่อยเองเนาะข่อยจะหมักแบบสีหว,วานๆก็ออกนู่นๆอันจากน่อยแบบว่าผู้ได้มักรสชาติได้เท่ากับปรุงเอาแหไะเนาะนี่ก็คือข่อยใส่น้ำปลาประมาณสองบวงเดี่ยนี่ก็คือน้ำซีอ,อิ๊วเมกีของข่อยเดี่ยวขวยขึ้นผ้าใ้เบ่งเถิงหลังจนั้นก็มาเจียวกระเทียมใส่กับน้ำมันข่อย เผื่อว่าขจะไปขวหลังจากนั้นขอจะเห็ดไฟออนเดอในการขวองค่ไข่เพื่อบอกว่าออนสุดๆเลยไฟองค์ไข่ขอจะใส่ประมาณเหล็กสองนี่แหละนี่ก็จะนำซุดนี่ขอจะเอาวบต่างหาขอจะเอามาผสมกับสินมีข่อยเทละหน่อยแมบว่าเห้าเพื่อว่า้าวๆ้าวๆหรือว่าคลรุนครุนคุรุนให้มันทัวหน้านี่นี่ก็คือการหัดนำซุดของไข่นี่แหละ การเหตุหรือว่าวิธีของข่อยกับิประมาณนีแหละดีนะตาซีสันของพัดมีของข่อยก็ออกมาเป็นแนวนี้